มีสวนยางหลายๆสวนนะคะที่ถามกันเข้ามาหนาหูมากๆว่ามีดกรีดยางตรากระทิงทองเนี่ยมาหรือยังใบมีดตรากระทิงทองมาหรือยังทำไมอยู่ดีๆถึงขาดตลาดทำไมอยู่ดีๆถึงหาซื้อยากจังเลยซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าใครมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจวันนี้เรามีคำตอบมาฝากให้กับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรรุ่งเรืองเลิงนกทานะคะวันนี้เนี่ยเรามาด้วยเรื่องของมีดกระทิงทองแบบจัดหนักจัดเต็ม <laughs> ก่อนที่จะไปถึงคำตอบของเรานะคะเราต้องรู้สาเหตุก่อนว่าทำไมอยู่ดีๆถึงหายากจังเลยซึ่งสาเหตุนะคะก็เป็นเรื่องราวของภายในทำให้เกิดการ ลงมติว่าเออเราต้องชะลอการผลิตลงนะหรือว่าหยุดการผลิตลงชั่วคราวก่อนนะนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ว่ามันหาซื้อยากมากๆนะคะแต่บางคนก็น่าจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมบางพื้นที่ถึงมี ก็ต้องไล่เรียงแบบนี้ว่าในบางพื้นที่ที่ยังมีอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าทางสาขาใหญ่หรือว่าตัวแทนรายใหญ่ๆในพื้นที่นั้นๆเนี่ยทำการสต็อกสินค้าล็อตเดิมไว้ค่อนข้างจะเยอะนะคะนั่นก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเออบางพื้นที่ก็ยังมีอยู่บ้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหมดล็อตนั้นไปแล้วเนี่ยเราก็คาดเดาไม่ได้เลยว่าเอ๊ะมันจะมีอีกไหม ฟังแบบนี้หลายคนน่าจะรู้สึกหวั่นหวั่นใจว่าแล้วมีดที่ฉันซื้อมาจะทำเยี่ยงไร จะไม่มีใบแล้วหรือ ตรงนี้นะคะต้องเรียนอย่างนี้ว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะทางบริษัทเนี่ยคิดทางออกให้กับเราแล้วเรียบร้อยเนื่องจากว่าอันเก่าเนี่ยยังไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ใช่ไหมเขาก็เลยผลิตแบบรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาให้กับเราเป็นตัวที่ใช้วัสดุเดียวกันกับกระทิงทองเลยเป๊ะๆแต่รูปโฉมจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้วก็อยู่ใน ชื่อแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่า มีดมังกรทองค่ะ สำหรับมีดมังกรทองนะคะจะใช้วัสดุเดียวกันกับกระทิงทองทุกตัวเลยที่เป็นจุดเด่นของกระทิงทองนะเรื่องใบมีดเอ่ยความคมเอ่ยความลับคมง่ายๆนะคะยังคงมีให้ท่านเหมือนเดิมเลยสำหรับตรงนี้ก็วางใจได้เลยว่าใช้มีดของมังกรทองแล้วจะใช้ดีลับคมไว คมนานแล้วก็คมกริบเหมือนเดิมบาดใจเราอย่างแน่นอนนะคะใครใช้ต้องติดใจอ่ะเอาง่ายๆนะคะก็วางใจได้ตรงนี้เนื้อเหล็กของเขาจะสังเกตได้ง่ายๆนะถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะมีตรามังกรทองเนี่ยติดไว้ที่ใบของเขาด้วยและสังเกตอีกนิดนึงนะคะตรงใบของมังกรทองเนี่ยจะเหมือนกันกับกระทิงทองเป๊ะเลยที่จะมีสีเหลืองทองแกลมๆอยู่กับใบนี่เป็นตัวที่การันตีได้ว่าเราใช้เหล็กเดียวกันอย่างแน่นอนนะคะทางบริษัทเนี่ยใช้เหล็กเดียวกันแน่นอนคุณภาพทุกอย่างยังคงไว้เหมือนเดิมอันนี้ใครที่มีมีดกระทิงทองอยู่หรือว่าเคยใช้อยู่เนี่ยจะรู้คุณสมบัติดีว่าเฮ้ย หนังดีจริง
หลายคนคงสงสัยเหมือนกันนะคะว่าใบมีดของมังกรทองจะเข้ากันกับด้ามกระทิงทองได้หรือเปล่า มันจะหลวมไหมหรือว่ามันจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวเราชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับใบมีดของมังกรทองเนี่ยเขาจะมีให้รูเดียว ส่วนกระทิงทองจะมีให้สองรู ดังนั้นเวลาเราใช้มังกรทองเราก็ใช้เป็นรูที่อยู่ตรงกลางนะคะ และจากนั้นเราก็หมุนน็อตให้แน่นนะคะ หมุนน็อตให้แน่นเรียบร้อยแล้วก็ทดสอบว่าโอเคแน่นพอหรือยัง จากที่ทำการทดสอบนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าหนังแน่นมาก ถือว่าผ่านผ่านผ่านเลยค่ะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครมีด้ามกระทิงทองอยู่นะตอนนี้แล้วต้องการแค่ใบมีดไปเปลี่ยนเพื่อจะใช้งานต่อนะคะ ตอนนี้สรุปได้ว่าใช้ใบมีดของมังกรทองทดแทนได้เลยนะคะ วัสดุเดียวกันความคมต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะรับใบมีดไปใช้งานเลย ท่านสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่สั่งของง่ายแล้วก็ได้ของเร็วมากๆเลย
ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วมีดมังกรทองเนี่ยเขามีให้เราเลือกกี่แบบมีใบแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะสำหรับมีดมังกรทองนะคะเขาจะออกมาสองรุ่นหรือว่าสองแบบให้เราเลือกแบบแรกจะเป็นรุ่นที่เราคุ้นตากันมากๆก็คือเป็นทรงปกติทั่วไปนะคะเหมือนเดิมเลยก็ตัวนี้จะมีให้เลือกทั้งร่องหกสิบห้าองศาแล้วก็เจ็ดสิบห้าองศาส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นแบบแมคโครเป็นทรงแมคโครซึ่งบอกว่าต้องบอกว่ามันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากด้วยนะแล้วก็ความยาวด้ามเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวมากกว่ากันด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบทรงแมคโครตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้วเขาก็ยังมีให้เลือกสอง สองร่องก็คือเป็นร่องหกสิบห้าองศาแล้วก็เจ็ดสิบห้าองศาถ้าเกิดว่ายางของใครที่มีอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีเนี่ยใช้หกสิบห้าองศากำลังพอดีแต่ถ้าเกิดเป็นสิบห้าปีขึ้นไปใช้เจ็ดสิบห้าองศาเนี่ยก็จะเหมาะกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเลือกเลือกใช้มีดทีนี้มาที่ใบมีดของเขากันบ้างใบมีดของเขานะคะเขาจะออกมาให้เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้ซึ่งหนึ่งชุดเนี่ยจะมีให้สี่ใบด้วยกัน ตัวนี้นะคะจะมีให้สี่ใบถามว่าสามารถใช้งานได้นานเท่าไหร่อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าเหมือนมีดทั่วไปเลยขึ้นอยู่กับเราว่าเราเนี่ยรับคมแบบไหนบางคนก็จะใช้แล้วเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนทิ้งตามความสะดวกแต่บางคนก็ใช้แค่หินละเอียดลับอย่างเดียวอันนี้ก็จะประหยัดมากแต่ถ้าเกิดว่าใครพิถีพิถันหน่อยนะคะก็จะใช้เป็นหินสามอย่างเลยลับคมก็จะเป็นตัวหินหยาบหินกลางหินละเอียดนะคะคู่ควบคู่กันไปบางคนก็ใช้แค่หินหยาบแล้วก็หินหินละเอียดนะคะแค่สองอย่างตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครพิถีพิถันแค่ไหนซึ่งถ้าเกิดว่าเราพิถีพิถันมากนะคะความคมของมีดเนี่ยมันก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนอ่าก็สามารถใช้งานได้นานแหละพูดง่ายๆเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นทั้งหมดของมีดมังกรทองจริงๆเขายังมีเขายังมีเอ่อมีดใบมีดของของรุ่นแมคโครให้ด้วยนะคะแต่ว่าเผอิญว่าของเราเนี่ยยังไม่ได้นำเข้ามา นะคะก็เลยไม่มีรูปให้กับทุกท่านได้ชมเนาะแต่ว่าจริงๆเขามีใบเปลี่ยนให้นะเอาล่ะค่ะถ้าเกิดว่าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยใช้เคยสัมผัสใบมีดของกระทิงทองมาก่อนหน้านี้หรือว่าจะเป็นคนใหม่ๆมือใหม่ๆหรือมือเก่าหลายๆท่านที่ได้ชมคลิปนี้แล้วสนใจมีดมังกรทองอยากจะลองใช้จังเลยอ่ะทำไมฟังแล้วแบบเออน่าลองแต่บอกเลยว่าดีจริงๆใช้แล้วติดใจแน่นอนความคมเนี่ยแบบตราตรึงใจบอกเลยต้องลองอันนี้ต้องลองสำหรับช่องทางในการสั่งซื้อนะคะมีอยู่สองช่องทางด้วยกันง่ายๆอันดับแรกเลยท่านสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะช่องทางนี้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเรามีบริการเก็บปลายทางให้ด้วยนะและถ้าหากว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจังเลยอยากจะปรึกษาจังเลยว่าเลือกแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถติดต่อเราเข้ามาโดยตรงได้เลยนะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย และเรานั้นจัดส่งทั่วประเทศนะคะหรือว่าประเทศลาวเราก็จัดส่งเช่นเดียวกันเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามีทางออกให้กับทุกท่านแล้วนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่กำลังรอคอย สิ้นสุดการรอคอยสักที เอาละค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ